เดินหาที่กินก่อน ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินริมโขงนะคะ ร้านรวงกำลังเปิด เดี๋ยวเราสิย่างหาอาหารการกินก่อน เดี๋ยวแนวกินมันจะอยู่ตรงไหนเราต้องโซนอาหารเราต้องสอเขามั้ง เดี๋ยวก่อน พุ่นฟังพุ่นลูก หน้าวัด หาอะไรกินก่อน แล้วก็เดิน ห้านค้ากำลังเปิด นี่ฝั่งนู้นใช่แล้วลูกร้านอาหาร อยากอะไร
ไอติมไม้เท้า
อยากลองเหรอ ซื้อเสื้อให้แม่ ไอติมไม้เท้าแบบไหน
ไอติมไม้เท้า
นี่แหละแถวนี้แหละ เขาไม่ฮอดน้ำมีหยังน่ะ กินห้องทองไปก่อน เอาพ่อห้องทองก่อนแล้ว เดี๋ยวเขากันย่างกินซิมไปเรื่อยๆ
นี่ปิ้งไก่
เขากำลังตั้งร้านเห็นไหมนะ
อันนั้นเลย
เรามาแต่เว้นโพดไง อันนั้นก็ลูกชิ้นส้มตำปิ้งไก่ แต่ตรงนั้นมันตั้งโต๊ะแล้ว เดี๋ยวข้ามตรงนั้นมาได้ก่อนใจเย็นๆลูก มีอเมซอนด้วย กาแฟอเมซอนแซ่บเด้ ตรงนี้ก็บริเวณเขากำลังเก็บของนะคะกำลังจัดร้าน ว่าไม่ยังไงออกมาไวเกิน มาไวบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าหิวนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีไฟเขียวอยู่
ที่เหยียบที่เดิน
ข้ามไม่ถูก เดี๋ยว ต้องข้ามให้ถูกที่นะคะ ไม่ใช่บ้านเรานะคะ อยากข้ามที่ไหนก็ข้าม
เนาะ เว้ย
สไปชีส
ทั้งสอง
ค่ะ ใจเย็นค่ะ ข้ามทางให้ได้ก่อนนะคะ มันจะสิ้นสุดตรงไหนนะมันยาวค่ะ รับฝากจาก 2,000 กีบ รับฝากรถจักรยานยนต์
อ๋อ
ข้ามได้แล้ว อุ้ยเราจะกินหมู ฉันอยากกินหมูปิ้ง
เยอะจัง
แก
หมูปิ้งไหมจ้าชีสบอลจ้าร้อนๆเลยจ้าเอาอะไรดีครับ เชิญด้านในเลยจ้ะมีแซลมอนชีสมีกุ้งชีสมีโดนัทกุ้งนะครับแม่ค้าก็
ชีบอล
นั่งได้เลยบอกว่า
นั่งนี่ได้จ้ะมีโต๊ะนั่งเลย
กินส้มตำน้ำไหม
ได้ครับตรงนี้เลยครับส้มตำ
จ้ะ
เอาตำเส้นไหมครับพี่
หนู เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวสั่งเลยจ้ะ
ตำเส้นเล็กตำเส้น
หนูจะเอาอะไร
ชีสบอล
หรือว่าเป็นเซตเลยไหมครับ เป็นเซต
เซ็ตอันเซ็ตเท่าไหร่
15,000
15,000
15,000
15,000ได้จักอย่างละจักชิ้น
ได้ทุกอย่างเลยจ้ะได้ชิมได้กินทุกอย่างเลยจ้ะ
อย่างละชิ้นเหรอ
ใช่ครับเอาเป็นเซตเลยไหมหรือว่าเอาเซตมันมี20,000กับ
เอา
15,000
20,000ได้จักชิ้น
แปด
อันนั้น15,000ได้จักชิ้น
15,000ได้หก ชิมทุกตัวไหมอย่างละชิ้นก่อนแต่พวกนี้กินกับส้มตำก็อร่อยอยู่
เอา15,000นั่นแหละเอามาเซตหนึ่ง
จ้ะเดี๋ยวอะไรไหนก็เดี๋ยวก็สั่งเพิ่มก็ได้ครับ
Ich glaube, die braucht sie.
เขาสิมาซื้อส้มตำกินอันเอ้ยตำอัน ตำอีหยังอันที่คนลาวเขากินดีๆ ตำอันตำแปลกๆหั่น
เส้นเล็กมาม่าวุ้นเส้นเอาอะไร
เอาตำวุ้นเส้นแล้วก็ตำบักหุ่งต่างหากตำบักหุ่งต่างหากแล้วก็ตำวุ้นเส้นนำ เอาเผ็ดรสจัด
กินชีสก่อนแต่นั่งด้วย
ไปนั่งหาที่นั่งเลย
ครับ
กูเห็นย่างไส้อะไร
ไส้ไก่น้อยบอกครับ
เขาสุกแล้วบ่ทางนั้น
ได้เลยจ้ะต้องการรสชาติแบบไหนเปรี้ยวหวาน
มีย่างอ่ะมีซุ่มย่างอีหยังบ่จ้าย่างหมูย่างไส้มีบ่คะ
ไก่ มีแต่ปิ้งไก่ปิ้งกิน
เอออยากได้อยู่แต่ว่าอันทันอยู่ดอกเนาะค่อยๆกินไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมารอกินนะคะ